ละ
เออยังนั่งคุยกับเพื่อนๆอยู่เลยว่าวันนี้เป็นการขายที่ลงตัวมันลงตัวยังไงรู้ไหม
อ่ะ
หนึ่งมันมีจังหวะขายที่ present ดีแล้วสนุก
อ่ะ อ่ะ
สองนะครับขณะที่แน็กเล่นหวานแต่ไม่เลี่ยนคือมันเข้าเร็ว peak หวานแล้วจบเลย
อืมอืม
ไม่เลี่ยนไม่เล่นเลอะเทอะไม่เยอะนะครับสาม
อืม อ่ะ
present สินค้าได้ดี
อืม
ถ้าถามว่าจะให้โฟกัสกับแน็ก
เข้าใจสินค้าเยอะด้วย
มา present อะไรอ่ะ
อืม
ก็ปล่อยไงแล้วยิ่งช่วงกลางกลางกลางค่อนท้ายอ่ะเขาก็ให้กามินเต็มที่
คือพี่อย่างนี้ อ่ะ อ่ะพี่เห็นไหมว่าวันเนี้ยกามินดูเหมือนจะตั้งใจมากๆคือเหมือนกับว่าเธออยากพัฒนาตัวเองอะพี่คืออยากเก่งอยากพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นอะแล้วพอชาลีเป็นคนตัวเสริมไงพี่ตัวส่งแบบว่าคอยจีบคอยแหย่ให้มันแบบมันสนุกอะ
ถูก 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 ถูก
แล้วถ้าเราถามว่าถ้าวันหนึ่งให้กามินมันนั่งเขียนปากอย่างเดียวไม่ต้องพูดไม่ต้องจาเหรอเอา
ก็ไม่ได้
เออมันต้องพัฒนามันต้องคุยมันต้องพูดภาษาไทยแบบว่าชาลีก็ส่งจีบกันหยอดกัน
แล้ว ใช่แล้วอย่าลืมอีก
มันเป็นการขายปีใหม่เลยนะ
แล้วอย่าลืมอีกเรื่องหนึ่งที่แน็กต้องเล่นเพราะมันเป็น
อืม
concept ของช่องแน็กนึกออกไหม
ใช่ มันจะสนุกได้ไงพี่ถ้าในชาลีไม่เล่นอ่ะ
คอนเซปต์ของช่องแน็กมันต้องมีบ้าบ้าบอๆมีหลุดๆบ้างจะให้มาแน็กมาช่วยขายโอเคครับดีมากครับดูอ้าวกามินเขียนเฮ้ยไม่ใช่
เออ เบื่อ มันเบื่อพี่
มันทิ้งตัวตนเกินไป
เราดูไม่จบหรอกพี่อย่างนั้นอ่ะผมก็ดูไม่จบ
ใช่ถ้างั้นไปดูช่องอื่นก็ได้เขาขายกันเยอะแยะ
เบื่อ เออ
ไปดูช่องเจ้าของสินค้าก็ได้ไม่ต้องมาดูแน็กชาลีกามินขอ 25 คนส่งดอกไม้พี่หมอหน่อย
มีแต่คนเขาเอาเรื่องดราม่ามาขายพี่ เห็นคนอื่นไหมเวลาเจ้าของแบรนด์บางคนเขาจะเอาแบบว่าคนที่มีประเด็นดราม่ามาขายอ่ะแต่อันเนี้ยเขาเอาความรักมาขายอ่ะพี่คือเอาความรักมาขายพวกเราให้ดูอ่ะมันมีความสุขจะตาย
อืม ใช่
จริง
ถูก แล้วพี่หมอก็นั่งอ่านก็คือแบบบางคนบอกว่าอ่ะบางคนบอกทำไมพิมพ์กันเยอะจังให้เขาเตะเตะให้เขางอนงอนงอนคิดง่ายๆนะโจ
ก็ดราม่าอะไรกัน อ่ะ อ่ะ
คนดู120,000
อ่ะ
แค่คนพิมพ์คำว่าง้อสัก10,000คน
อ่ะ โอ้โห เอาแค่มือ
<laughs> ถูกไหม
มันก็ดูเหมือนจะน้อยนะพี่นะแต่มันก็แบบว่าแบบไวรัลอ่ะ
เออมันดูแค่เฮ้ยผมพิมพ์แค่ครั้งเดียวผมไม่ได้ฝัดแต่คนดูกี่คน
เออใช่ใช่
คนดู 120,000
อืม
แล้วมันก็ขึ้นปืดปืดปืดจึงไม่แปลกดังนั้นคนดูอะแหละจะต้องใจเย็น
ใช่มึงต้องใจเย็นๆจริงผมก็บอกว่าคือมึงจะดึงดราม่าทุกเรื่องเมื่อวานดูโฮสก็ดราม่าบอกว่าผมถามผมอยากจะถามคนดราม่าว่าเฮ้ยเอ็งเคยดูหนังผู้ใหญ่ป่ะ เอ็งเคยดูหนังผู้ใหญ่ป่ะน่าเกลียดกว่า host อีกที่เขาเต้นมาดูเต้นไม่มีอะไรเลยอ่ะพี่มันคือคน่เปิดโลกได้แล้วอ่ะไปอยู่ยุคไหนอ่ะ
ๆใช ใช่ แล้ววันนี้ขายของดีของหมดตลอดแล้วพอมันเห็นภาพเป็นแบบเนี้ย
อืม
ถ้าเราเป็นเจ้าของแบรนด์อะนึกออกไหม
อืม อืม
โจเป็นเจ้าของแบรนด์อะมุดโจอยาก present รถอะ
อืม
แล้วอีกคนนึงอะถ้าให้กามินมาบอกว่ารถคันนี้เครื่องแรงขับดีปีนี้ดี present ไม่ได้แต่แน็ก present ได้
อ่ะ
อ่าแล้วจะให้กามินทำอะไรอะกามินก็จะต้องมานั่งเล่นมานั่งเกาะแขนมันก็ต้องอย่างนั้นเหมือนกันฮะกามินเขา
ใช่ ใช่
present เครื่องสำอางได้ดี
ต้องแหย่ต้องอะไรเนาะอืม
แน็กก็ต้องถอยออกมา
อืม
เออก็ต้องถอยออกมาแล้ว
มันมีการสลับกันขายไงพี่ผมมองแล้ว
พอเริ่มดูว่าขายเยอะไปปุ๊บพอเริ่มดูว่าขายเยอะไปปุ๊บเฮ้ยเล่นนิดนึงให้มีบรรยากาศสนุกพอสนุกเสร็จกามินขายต่อ
อ่า โฟกัสก็ชงอีกโฟกัสก็ชงไอ้ทำแบบนี้ทำแบบนี้สิแบบเนี้ยคือมันลงตัวโฟกัสเขาจ้างมาเป็นตัวประกอบอ่ะมันก็ลงตัวแบบว่าคู่ช่วยกันเชียร์บอกว่าเขาบอกว่าเขาก็คือมันมีในคลิปมันถึงว่าเขาทางหลังบ้านเขาอยากเอ้ยเดี๋ยวสองคนนี้ไม่ต้องเอาค่าไอ้สองคนนี้ไม่ต้องเอาค่าตัวนะให้กามินคือมันเป็น concept ที่เขาคิดมาแล้วคือแบบว่าให้มันสนุกอะพี่
ถูกต้อง มันก็เล่นกันสนุกเพราะว่าหลายสองคนไม่ทำงานก็ให้กามินไปสิแต่ว่ามันคือส่วนผสมที่ลงตัว
เขาสนิทกัน คือมันได้ฝึกด้วยไงพี่
รถหนึ่งคันอ่ะไม่มีรถบอกว่าเครื่องยนต์สำคัญล้อไม่สำคัญแอร์ไม่สำคัญทุกอย่างมันสำคัญหมดเว้ยมันต้องไปพร้อมกันคุณจะมีแค่เครื่องกับรถและ
ได้ ได้
body ไม่ได้คุณต้องมีเบาะคุณต้องมีแอร์ถูกไหม
ได้ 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 มันขาดตัวใดไปตัวใดหนึ่งมันก็ไม่ได้พี่บางทีเขาไลฟ์กันสองคนเขาก็อยากเอาคนเสริมมาเพื่อให้มันสนุกเจ๊ตรงตับอะไรพวกเนี้ย
ใช่เพราะไม่งั้นมันก็หวานกันจนเลี่ยนไม่งั้นก็แต่งหน้ากันไปแต่งหน้ากันมาแล้วท่าน ล่ากามินเก่ง present ขึ้นมาเยอะแน็กนั่งง่อยแน็กจะดูแย่ไปกว่านี้อีกดีแล้วที่มีกามินเข้ามาแทรก
อืมอืมอืมเห็นด้วยเห็นด้วย
แล้วจังหวะตกจังหวะรับเข้าออกลงตัวมากวันนี้สวยงามมากถ้าฉันเป็นเจ้าของ product ฉันเป็นเจ้าของครีมเจ้าของแป้งฉันก็อยากจ้างวะเท่าไหร่ก็จ้าง
จ้างแต่ผมว่าได้จ้างแค่คนละรอบนะพี่งานแม่งเยอะชิบหาย
เอ
จ้างแค่คนละรอบงานเยอะมาก
อ เป็นใครใครก็อยากจ้างเห็นอย่างนี้แล้วแบบโอ้โห
นะ มาดามฟินบอสณวัฒน์โอ้โหเต็มไปหมดพี่ปกติบอสณวัฒน์เขาเอาแต่งานงานมาขายนะพี่เขาเอาโดนการมินตกไปที่เรียบร้อยนะ
เออ
พี่
เขายังอยากจะเอายังอยากจะลองเอากามินมาขายของดูเลยกินเก่งนะเออลอง present ของกินถ้าเข้าเท่ากับว่าต่อไป
อ่า
product ของกินก็เข้า
ได้
product ของกินเข้าร้านอาหารรีวิวท่องเที่ยวโรงแรมอกมีครบหมดอ่ะต่อไปก็แทบไม่ต้อง
อืม
ทำอะไรละไปได้ทุกที่รีวิวได้ทุกที่ present ได้ทุกที่ ต่อไปสามารถรับได้สองงานเลยคือไลฟ์ตอน2
อืม
ทุ่มอย่างหนึ่ง product ตอนกลางวัน present ไลฟ์ present โรงแรมที่พักร้านอาหาร
เดี๋ยวกดแข่งมาเลยเอาคุยต่อพี่ยังมันอยู่นะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าคือวันนี้มันแบบว่าคือผมดูแล้วมันก็มีความสุขนะมันการขายของที่มันไม่ได้ขายอ่ะเราก็เฮ้ยจะดราม่าอะไรกันมันก็ไม่มีอะไรแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งหมอท็อปนะผมบอกตรงนะว่าผมขอประกาศฝั่งหมอท็อปมีคนอยู่ใช่ไหมคืออย่างนี้ผมจะบอกว่าการที่เราเห็นเขาทั้งสองคนเนี่ยรักกันเนี่ยบางทีเราอย่าไปขุดคุยอดีตอย่าไปยุ่งกับอดีตของเขาดีกว่าเพราะว่ามันมีทำให้พวกเขาเจ็บปวดพี่เอาจริง
โอ้โห
ทุกคนต่างผ่านเรื่องราวแบบความเจ็บปวดมาจะไม่ชอบไปวุ่นวายพวก
เดี๋ยว
FC บางคนนะพี่เอาจริง
พี่ถามข้อหนึ่งโจ
เออ
แล้วเขาสองคนอ่ะยี่หล่าอะไรไหม
ไม่มีอ่ะผมว่าเขาปล่อยผ่านอดีตไปแล้วอ่ะพี่คือแบบว่ามันยังมีผู้ติดตาม
<laughs> เออ ขนาด แน็กกับกามินเนี่ย ยังไม่อะไรเลยแน็กไม่เคยแสดงออกว่า เฮ้ยอดีตยูอะทำไมกามินเขายังไม่มีอะไรเลยอะ
ใช่พี่
แล้วพวกเราอะเป็นอะไรกันนักหนา
ใช่เราควรมองโฟกัสแค่วันนี้กับพรุ่งนี้มะรืนนี้ปัจจุบันนะพี่คือโฟกัสกับมันน่ะคือผมถามว่าทำไมคุณต้องไปยุ่งกับคนนู้นคนนี้คนนั้นไปบูลลี่คนนู้นคนนี้นะมันจะเกิดรอยร้าวไงพี่เข้าใจปะถ้าเราต้องเบรกก่อนเพราะมันจะเกิดรอยร้าวทำให้เขามีประเด็นกันทำให้เขามีเรื่องกันแต่พอสองเขาไม่มีใครตอบโต้อะไรอยู่แล้วพี่เขาอยู่ของเขาเฉยๆ
เออ ใช่ ไม่มี
ใช่มีแต่พวกไอ้เนี่ยประสาทแดกขู่แบบไม่ไหวอ่ะคือเราก็ต้องมาพูดแบบว่าเอ้ยอย่าไปยุ่งว่ะ
แล้วทำไมคือมัน เออแล้วทำไมเขาต้องบล็อกทำไมเขาต้องเพราะเขาสองคนยังไม่มีปัญหาปกติเนี่ยเวลามีอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
แน็กจะต้องออกมางอนออกมานอยออกมาโวยวายออกมานู่นนี่นี่นั่นนี่ไม่มีเลย
ไม่มีแน็กไม่มี
ที่เราดราม่ากันทุกวันทุกวันเนี่ยแน็กแทบจะไม่มีอะไรเลยแล้วไม่มีอะไรต่อด้วย
แน็กรับจบเองตลอดพี่แล้วก็ไม่ออกมาพูดด้วยแน็กรับจบเองตลอดอย่างเช่นเรื่องกระเป๋าอะพี่เห็นป่ะแน็กก็รับจบเองบอกว่าผมเป็นคนให้การมินไปเอาสุดท้าย
ไม่ อ่า
<coughs> แล้วการมินอะผมเชื่อว่ากามินเขาเป็นแม่งานกับแน็กชาลีใช่ไหมพี่คือถ้าจะให้ผมว่าถ้าเขาอยากเอาไปแจกคนขับรถอะคนขับรถอะไม่มีหน้าที่จะขอหรอกพี่แต่มันเป็นเหมือนกับว่าความอยากแบ่งปันอะคือแบบเอาไปฝากคนขับรถเอาไปฝากทีมงานอะไรแบบ15 ใบมันนิดเดียวพี่จริงแจกไปแจกมาก็หมดแล้วพวกแม่งดังมาบอกมึง่ขนกระเป๋าไป15
ใช
ใบมึงบ้าหรือเปล่าเขาเอาไปให้ทีมงานทีมงานจะมานั่งขอการมินขอให้หนูหน่อยสิหนูอยากได้กระเป๋าใบเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นการให้ที่แบบ
คือ
ให้กับคนที่เขาอยู่ใกล้เขาอ่ะทีมงานเขา
คือเวลาเราเป็นเจ้าของ Product อะเราเอาอะไรไปให้เขาอะเราก็อยากให้เขาให้ได้เต็มที่เพราะอะไรเสร็จแล้วมัน
อืม
PR ต่อ
อ่ะ
เราก็ไปโพสต์ให้ต่อเขาเอาไปให้เพื่อนเขาต่อเขาก็ไปโชว์ต่อมันคือค่าโฆษณาฟรีนะ
อ่าใช่
คือเข้าใจไหมเอางี้กระเป๋าใบละแบงค์เทาสองใบถูกไหมต้นทุนเราไม่ต้องรู้หรอกแต่15ใบเนี่ยอ่ะ15ใบเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่
อืม
แค่สามแบงค์เทา30ใบแบงค์เทา30ใบเนี่ยค่าจ้างโฆษณา5วินาทีเนี่ย กี่แสน
อืมยาดมเอามาดมเมื่อวานเนี่ยยาดมหูหอมขายดีแล้วเมื่อกี้เนี่ยยาดมยุพาอู้สวยนี่แค่เนี้ยมันก็เป็นอะไรแบบว่า
ถูกไหม เออ คือจริงๆอ่ะโจ
การโฆษณาไปแล้ว
ห้องเรื่องเนี้ยห้องพี่อ่ะพูดกันมานานละ
อ่า
พูดกันมาจบละจบจนตอนนี้คือจนไม่มีอะไรจะพูด
<laughs> วนอยู่เนี่ยพี่เนี่ยมันก็วนอยู่อย่างเงี้ยแหละผมก็วนไปกับเรื่องของเขาเนี่ย
เออ จบจนไม่มีแล้วเพราะว่าห้องพี่ส่วนใหญ่คือมันจบ
จะได้เข้าใจทั้งสองฝั่งจะได้แบบมาคุยกัน
เออ